สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Namo oyey Channel นะครับก็วันนี้เป็นเย็นวันอาทิตย์นะครับก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ อ่าสำหรับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แหล่งอาหารที่สำคัญที่สุดของเราคือ คนเดินนะครับไม่ใช่เซเว่นแล้วนะแต่ว่าจะเป็นถ้าเกิดว่าเป็นวันธรรมดาก็คงจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก็ อาทิตย์นี้ไม่ได้กลับบ้านอยู่หอทำงานกลุ่มนะครับ ก็ จะแบบชิวๆหน่อยนะฮะ แต่ก็ ต้องทำงานเหมือนเดิม วันนี้จะเริ่มทำงานประมาณสามทุ่มนะครับก็เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนเนาะ เปิดประเดิมด้วย ฮอทดอกหรือไส้กรอกไส้กรอกนั่นแหละ อืม ทำพริกหม่าล่าคือดีอยู่เด้อ
หาอะไรอยู่อะ หาเสื้อสิ เสื้อหมดแล้วอะ
ขาดความบันเทิงไม่ได้
อ่ะ เอาเสื้อไปใส่ก่อน เฮ้ยแต่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่ มันใส่แล้วมันจะไม่ผิดกฎหมายเหรอ เฮ้ยเมียเจ้าหน้าที่อะเขาใส่ออกบ่อย
อยากมีผู้ชายแบบนี้
ตอนนี้อันนี้จะเอาไอ้น้ำแข็งออกค่ะทุกคนเอาน้ำแข็งออก เพราะว่าเวลาเรา อู้หนาเดี๋ยวนี้น้ำแข็งประมาณยี่ยี่สิบเซนติเมตรละนี่นะเนาะความหนาของน้ำแข็งจ้ะพี่น้องนั่นอันนี้คือคือเบ็ดนะคะ เบ็ดตกปลาในทะเลสาบพี่น้องเหยื่อก็เป็นแบบนี้ละเออ แล้วเราก็จะนี่เราก็จะหย่อนลงไปพี่น้อง หย่อนลงไปข้างล่างเด้อประเทศ หย่อนลง ตอนนี้เรากำลังรอให้ปลากินเหยื่อพี่น้อง เออเจาะน้ำแข็งในทะเลสาบอ่ะเจาะลงไปความลึกประมาณอ่าลึกหลายเมตรอยู่ค่ะแต่ว่าความหนาของน้ำแข็งนี่ประมาณอ่า อยู่ที่ยี่สิบเมตรค่ะพี่น้อง รอปลากินกันปลาอยู่ในน้ำน้ำลึก ปลาหายใจยังไงปลาหายใจยังไงโอ้โหปลาก็หายใจในน้ำแล้วเนาะ <laughs> ก็คือกันกระซิบกันหายใจในดินนั่นล่ะโว้ยเนาะเออปลาหาย
ในน้ำก็มีออกซิเจนไม่ใช่หรอ
ตอนนี้อันนี้จะเอาไอ้น้ำแข็งออกค่ะทุกคนเอาน้ำแข็งออก
มาดูกันนะครับ เราจะทำแมงมุมชั้นใยให้ดูนะครับ
ต่างประเทศเขาเล่นว่าวกันแบบจริงจังเลยอ่ะ
ถ่ายถ่ายถ่ายด้านหลังด้วยยืนตรงนี้แหละยืนตรงนี้ ถ่ายเรื่อยๆถ่ายหลายรอบ แม็กเก็บน้ำไว้ก่อนแม็ก
เขาว่าประวานอะ
มาดูกันนะครับ เราจะทำแมงภูชั้นใหญ่ให้ดูนะครับ
มาทางนี้เลยจ้า วันนี้นะคะจะมาบอกต่อสูตรเพิ่มความสูงแบบทางลัดเลยสำหรับคนที่เตี้ยกรรมพันธุ์อยู่สูงมานานนะคะ ต้องบอกเลยว่าสูตรนี้เด็ดจริงนะคะนั่นคือ
I'm sorry, don't leave me. I need you here with me now.
สวัสดีทุกคนอีกทีนึงนะครับ กลับมากับเทศกาลของการเอฟของนะครับทุกคนบอยนะฮะลองสั่งกางเกงในนะครับจากใน Shopee นะครั้งแรกทุกคนบอยยังไม่รู้เลยว่ายี่ห้ออะไรเอาจริงๆนะ <laughs> แต่วันได้แต่วันได้เขาเรียกว่ามันได้เป็น flash sale อะเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างไป
เราก็ไม่เคยซื้อกางเกงในออนไลน์สักทีนะคุณ
นี่ครับทุกคนของ Tommy Hilfiger นะครับ อันนี้น่าจะมีสามตัวแล้วก็แถมฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นกางเกงใน คือไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่า
ยังไม่เคยซื้อกางเกง
มันบอยได้ flash sale มาครับ
ในเลย
ก็อยากได้กางเกงในกางเกงในใหม่พอดีก็เลยกดไปเลยเออโดยไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องคิดอะเอาจริงๆราคาประมาณสามร้อยกว่าบาท เออแต่แต่ของจริงนะของจริงของจริง หรือไม่ของปลอมด้วยเหรอกางเกงในมันมีของปลอมด้วยเหรอแต่ก็ไม่มีใครดูหรอกไอ้เหี้ยอยู่ข้างในกางเกง หลังๆมาเอฟของออนไลน์บ่อยนะครับเพราะสบาย ปิ้ง สวัสดีทุกคนอีกทีนึงนะครับกลับมา
ใครไปดูกางเกงในนะคะ
ความรักมีจริงหรือเปล่า ความเงียบนี่แหละค่ะมีจริง
ครับผม พี่ตอบได้ไม่ตรงประเด็นแต่ว่ามันตรงกับตอนสุดท้ายเนี่ยแหละ
ความรักมีจริงหรือเปล่า ความเงียบนี่แหละค่ะมีจริง
ครับผม พี่ตอบ
อันนี้ผมเอาแก้วดีกว่า แล้วก็เอาที่รองแก้วผมจะวางอย่างนี้เหตุผลที่ผมวางเนี่ยเราไม่สามารถเข้าได้ทุกด้าน
โอเค
นะครับจับตาดูนิดนึงสองสาม ทะลุลงไป ในแก้ว
เฮ้ย เหมือนคนบ้าเหรอ
อันนี้ผมเอาแก้วดีกว่า แล้วก็เอาที่รองแก้วผมจะวางอย่างนี้เหตุผลที่ผมวางเนี่ยเราไม่สามารถเข้าได้ทุกด้าน
โอเค
นะครับจับตาดูนิดนึงสองสาม
หืม
ทะลุลงไป ในแก้ว
เฮ้ย
มีคนมาช่วยถือพานไหมคะเออมีคนถือพาน
พวกมึงมาดูนี่ดิ ไอคนที่เป็นได้แค่พี่น้องอ่ะ
อะไรวะ
วายวายได้แค่พี่น้องอ่ะ
วาย ได้พี่น้องว่ะ
เขาเมาแดดได้แค่พี่น้องคุยยังไงได้แค่พี่น้อง
พวกมึงมาดูนี่ดิ
สงสัยกันไหมครับว่าบางคนเนี่ยทำไมถึงแยกซ้าย แยกขวาได้ไม่ถูก หลายคนอาจจะเคยเจอเพื่อนที่แยกซ้าย
โอ้
แยกขวาได้ไม่ถูก เช่นเวลาขับรถหรือดูแผนที่ ใครเคยเจอคอมเมนต์บอกหน่อยครับ และเคยสังเกตไหมครับว่าคนส่วนใหญ่ที่เป็นเนี่ยมักจะเป็นผู้หญิง
อืม
ปกติเนี่ยสมองซีกซ้ายจะควบคุมการทำงานของร่างกายซีกขวา ส่วนสมองซีกขวาจะคุมการทำงานของร่างกายซีกซ้าย ซึ่งสาเหตุก็คือ ผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ใช้งานสมองสองข้างพร้อมๆกันมากกว่าผู้ชาย บางทีก็เลยมีอาการสับสนซ้ายขวาได้มากกว่าผู้ชายทำให้อาจจะจำทางไม่ค่อยได้ บอกทางไม่ค่อยแม่น หรือดูแผนที่ไม่เป็น ผมเจอมากับตัว ผู้หญิงจะใช้ความรู้สึกและอารมณ์ในการจำมากกว่าครับ เช่นจำตึกสีเขียวได้ จำยางรัดผมสีแดงได้ สงสัยกันไหมครับว่าบางคนเนี่ยทำไมถึงแยกซ้าย แยกขวาได้ไม่ถูก
สกอตต์ แอลเลนเนี่ยเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ iPhone นะคะ แล้วเขาก็สร้าง iPhone จอพับได้ในแบบฉบับของตัวเขาเองขึ้นมา ซึ่งในคลิปค่ะ เขาก็แนะนำไอเดียในการประกอบเครื่อง แล้วก็อุปสรรคที่ตัวเขาต้องพบเจอนะคะ ซึ่งแต่ละแผ่นก็มีความบางมากๆ แตกต่างกันที่การแสดงสีบนหน้าจอเท่านั้น จากนั้นเขาก็ทำการทดลองต่อกับหน้าจอที่ซื้อมาทั้งสองอันนี่แหละค่ะ เข้ากับบอร์ดของ iPhone ซึ่งเราจะเห็นว่าจากในคลิปเนี่ยเขาสามารถทำให้หน้าจอแสดงผลเป็นปุ่มแอปพลิเคชันได้สำเร็จค่ะ แต่เนื่องจากว่าหน้าจอนี้เนี่ยนะคะมันไม่ได้เชื่อมต่อเข้ากับระบบปฏิบัติการ iOS เนื่องจากระบบปฏิบัติการนี้เป็นระบบปิด ดังนั้นเขาจึงไม่สามารถที่จะใช้งานหน้าจอได้เหมือนกับเครื่องจริง แต่อย่างน้อยค่ะจากคลิปนี้ก็ทำให้เราพอจะเห็นได้นะคะว่าถ้าวันหนึ่งเรามี iPhone ที่พับหรือว่าโค้งงอได้ หน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไร ก็ถือว่าเขาเก่งมากๆเลยล่ะค่ะที่สามารถทำสิ่งนี้ออกมาได้นะคะสกอตต์
ได้
แอลเลนเนี่ยเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ iPhone นะคะ แล้วเขาก็สร้าง iPhone จอพับได้ในแบบฉบับของตัวเขาเองขึ้นมา
ฉันคงต้องเดินกลับหลังแล้วไปนอนหลับฝันว่าเธอเป็นเขาที่ยืนตรงนั้นเธอคงไม่เดินกับฉันเธอเรามีกันและกันทำไมและเธอถึงกลับคำอยู่ดีๆก็กลับลำรู้ตัว
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เปิดใจให้ใคร
ฉันคงต้องเดินกลับหลัง
เนี้ย อื้อหือเปิดเรื่องก็ใช่จริงๆด้วยคิดไว้แล้วเชียวว่าคนที่ชนทอฝันเนี่ยต้องเป็นเทียนแน่นอนเพราะเหตุการณ์แม่งประจบกันดีเหลือเกินว่าต้องเป็นเทียนไอ้เชี่ยจะรู้สึกไงวะชนเขาแล้วก็เอาหัวใจเขามาใช้อ่ะ
อืม
อืมไม่รู้จะสงสารใครเลยอ่ะแต่ว่าน่ารักเนาะเนี่ย เนี้ย
คำว่าโสด ภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรได้บ้างมาดูกัน คำแรกที่เจอบ่อยๆ ก็คือคำว่า single ซึ่งนอกจากจะแปลว่าสถานะโสดแล้วยังแปลว่าเดี่ยวได้ด้วย อย่างเช่นปล่อยซิงเกิลใหม่ก็คือปล่อยเพลงเดี่ยว ตัวอย่างประโยคเช่น ฉันเป็นโสด ฉันก็คือ I เป็นที่ใช้กับ I ก็คือ am และโสดก็คำนี้เลย single I am single คำต่อไป
I am single. Wow.
available ซึ่งคำนี้จะมีนัยยะว่ายังว่างๆอยู่นะจ๊ะ
ว่าง
ยังโสดโปรดจีบได้
Available
ตัวอย่างประโยคเช่น ฉันว่างอยู่นะจ๊ะ
พูดภาษาอังกฤษ
ยังไม่มีคนจับจอง ฉันก็คือ I เหมือนเดิม คำว่าว่างอยู่ไม่ใช่การกระทำ เราเลยต้องใส่ is am are เข้าไปก่อนแล้วใส่คำบอกลักษณะว่าว่างอยู่ก็คือคำนี้ available ฉันยังว่างอยู่นะ ภาษาอังกฤษก็คือ
จะหากว่าเป็นแฟนกันมันยากใจน้องก็บอกต้องเป็นแฟนกันขันยากใจหลายอยู่หน้าก็ดีอยากก็หลาย
หล่อเนาะ
นางนาลานางนาลายิ่งกะดิ่งดังมวนไอ้คำลิงงูกะหอกไตเป็นต่างสี มีหนึ่งนั้นสีสเวขาวงามว่าจึงความอยากเอาแนบเนาเรียนสอนไล่ตีตอนตีตอนจับบ่ได้จักเทือ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ คือเซตนี้เนี่ยเป็นเซตกู้หน้ามากๆทุกคน คือเราเป็นสิวหนักมากแล้วรูขุมขนไม่กระชับเลยนะคะ คือรูขุมขนกว้างมากๆ คือหน้าจะไม่เป็นหน้าอยู่แล้วนะคะ พอมาเจอเซตนี้นะคะทุกคนตอนนี้คือหน้าดีขึ้นมากๆ คือหน้าแบบใสมากๆนะคะ ทุกคนคือหน้า
แม่เขาจะว่าคันเอาไข่นี่ใส่ตรงนั้นเออแล้วก็เอามือตบมันสิบ่แตกเออถ้าแม่นลองตบดู ยายเฮียยายจอยเหล่นใครเจ้าแล้ว
ป้าดจอยเห็นแนวเด็กที่บอกจอยมึงมาทุกใครเด็กที่แถวนี้บอก อู้ ไข่ทองเนาะ ก็ซัวคักโพด
แม่เขาจะว่าคันเอาไข่นี่ใส่ตรงนั้นเออแล้วก็เอามือตบมันสิบ่แตกเออถ้าแม่นลองตบดู ยายเฮียยายจอยเหล่นใครเจ้าแล้ว
สุขสันต์วันเกิดมึงสุขสันต์วันเกิดมึง Happy birthday Happy birthday กูไม่มีตังให้ของขวั
<laughs>
จัดโต๊ะทำงานใหม่ด้วยงบไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะฝนซื้อมาจาก Shopee นะคะทุกคนเดี๋ยวยังไงพวกของแต่ละชิ้นเนี่ยเดี๋ยวฝนจะแปะพิกัดลิงก์ไว้ให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกล่องที่เอาไว้ใส่พวกเอกสารนะคะ ก็จะเป็นพลาสติกที่เราต้องมาพับเองนะคะ นี่แล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็ฝนซื้อเป็นชั้นตัวนี้มาเพื่อที่ด้านล่างเนี่ยฝนจะได้ไว้ใส่ของเพิ่มอีก ชั้นเก็บของจิ๋วเนี่ยผมก็จะเอาไว้ใส่พวกคลิปหนีบกระดาษนะคะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ปากกานะ เสียบเข้าไปแล้วก็จะเป็นชั้นที่ฝนเสริมเข้ามานะ เนี่ยอย่างกล่องเนี่ยผมก็จะเก็บค่อนข้างหลากหลายยาดมรูปแม็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเก็บได้หมด จัดโต๊ะทำงานใหม่ด้วยงบไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะฝนซื้อมาจาก Shopee นะคะทุกคน เดี๋ยวยังไงพวกของแต่ละชิ้นเนี่ยเดี๋ยวฝนจะแปะพิกัดลิงก์ไว้ให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกล่องที่เอาไว้
เดี๋ยวมาไปแล้วบักเดี๋ยว
อยากกินเนื้อมะพร้าวอ่ะหยิบเลยนะ
มีใครเคยเป็นแบบผมมาแชร์ให้ฟังกันได้นะครับ มีใครเคยเป็นบ้างครับ เพื่อนที่เมื่อก่อนโคตรสนิท โทรหากันตลอดนะครับ นอนดึกก็เพราะแม่งเลย เออ มีอะไรแบบคุยกันทุกเรื่อง นอนตีหนึ่งตีสองไม่รู้จะคุยอะไรกับแม่ง
อยากกินมะพร้าวอ่ะ
คุยอะไรกันนักหนาไม่รู้
อยากกลับไปกินมะพร้าวบ้าง
สนิทมากรักมากนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ ด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรก็แล้วแต่ มันเหมือนกับว่ามันทำให้เราหายหายกันไป จากการที่เราโทรหากันทุกวันนะครับ อาจจะเป็นอาทิตย์ละครั้ง เดือนละครั้ง แล้วไปมานะครับ ก็หายไปเลย ทั้งๆที่เราไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้อะไรนะครับ
อุ้ย
แต่ว่าด้วยความยุ่งเหยิงด้วยหน้าที่การงานด้วย ภาระอะไรต่างๆนะครับทำให้หายกันไปนะครับ และถามว่าทุกวันนี้พอมีเวลาว่างคิดอยากจะโทรหามันไหมคุยกับมันไหม ก็ไม่ค่อย
เมื่อเราโตขึ้นก็จะเป็นแบบนี้แหละ
หรือคิดอยากจะนัดไปเที่ยวไหมก็ไม่ค่อย และที่สำคัญนะครับ พอไปย้อนดูรูปเก่าๆหรือว่าแบบ Facebook แจ้งเตือนอะไรเงี้ยครับ เห็นว่าแบบโคตรสนิทกัน รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเคยสนิทกับไอ้นี่ขนาดนี้เลยเหรอวะ แล้วทุกวันนี้อะงงปะทั้งๆที่ไม่ได้ทะเลาะกันอะ มีใครเคยเป็นแบบผมมาแชร์ให้ฟังกันได้นะครับ
เมื่อเราโตขึ้นน่ะเราก็จะมีหน้าที่ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น มันก็มันก็ว่าไม่ได้ที่จะแบบจากที่เคยสนิทกันกลายเป็นไม่สนิทกันอะไรเงี้ย แต่ว่าคำว่าเพื่อนยังไงก็คือเพื่อน ถ้าเกิดว่า ถึงแม้ว่าจะจากกันไปไกลขนาดไหนไม่ได้คุยกันนานแค่ไหนกลับมาหากันก็ต่อกันติดเหมือนเดิมอืมจริงๆคำว่าเพื่อนไม่มีไม่มีวันตาย ตัวอย่างเช่นพ่อเราอะ คือไม่ได้เจอเพื่อนประมาณประมาณอุ๊ยซอดลาวเลยอืมเอาหัวอีสานก็ได้พ่อข้อย ไปอยู่บ้านแล้วมาอยู่บ้านนำแม่น่ะประมาณซาวกว่าปี ซาวกว่าก็สิเออซาวกว่าปีนั่นล่ะบัดนี้เพิ่นก็มีหมู่สมัยมัธยมมสองมสามนั่นน่ะ แบบเพิ่นมาห กัน เพิ่นก็แบบ มาเว้านัวแบบเว้านัวหัวม่วนกันแรงเดะเพิ่นก็แบบ เออ มื้อนี้ไปจั่งซั้นจั่งซี้เด้อ เออ ก็สิมาหากันนั่นนะแบบถาม ถามหาถาวหากันนั่นนะว่า เออ ไปอยู่ไสอิหยังซี้นะ แล้วก็มาหากัน โอ๊ย มื้อนั้นแบบ มัน มันทำให้เรารู้ได้เลยว่า คำว่ามิตรภาพหรือคำว่าเพื่อนน่ะ ไม่มีวันตายจริงๆทุกคน อืม เนาะ
ชอบกูไม่เป็นไร คนครับ ผมขอใช้ความเป็นนักสืบของตัวเองครับสันนิษฐานเหตุ
โอเค ข้าวก็กินหมดแล้ว คงจะได้เวลา จะต้องไปทำงาน ตอนนี้ก็สองทุ่มสี่สิบเอ็ด อีกสักครู่จะเข้างานแหละ เดี๋ยวไปแปรงฟันก่อน วันนี้ก็การบ้านก็เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ก็ไปเรียนหนังสือ เสื้อผ้าก็รีดหมดแล้ว ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ แต่ว่ายังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่อง แล้วก็ติดตามชมคลิปให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย